Dota Pit ครับคู่ระหว่างทางด้านทีม Secret ครับผม ทางด้านนี้เลมแมนวางกักไว้ก่อนครับปั๊มยิงมา แล้วก็ปั๊มยัดต่อผม FNG แลกกับ3 Medic ฮะแต่ทริกไม่น่าตายมั้งเพราะว่า เลเวล2พยายามประคับประคองนั่นเอสฟอร์ล่ะชาโดว์พอยเซนสแปมไปใส่ปั๊ปปี้ฮะ เบิร์สเกอร์คอมาทีฮะปั๊ปปี้โดนเข้าไล่ครับปั๊ปปี้ตายผมยับซอตีเสนั่นเอสโฟ ฟิชเชอร์ลงไปเลยแล้วกันครับผมนิชายิงไม่ถึงครับมานาบทไปก่อนนะเซนแถบหนึ่งไว้ต่ออีกแล้วรอฮะ บอลไลนิ่งไปเก็บรีเจเนเรชั่นผมปั๊ปเป้ทางฝั่งแฮสเกตผมจับผูกไว้พยายามจะหนีไม่พ้นนะครับ ก็จะมีเกราะสามฮะตามย้ำมาต่อที่ด้านของฝั่งยับซอฟิชเชอร์ไปก่อนตายฮะ ฟิชเชอร์ไปเดวิดเพิร์กลงย้ำต่อฟิชเชอร์ไปสองฮะ ทางด้านยับซอโดนอันตีก็สับเน้นๆแน่นอนครับสกอร์เป็น4-3ครับ บอลเลนิ่งปาดลงเอสโฟครับ แล้วก็เดินไปเทสย้ำต่อเอสโฟโดนปั๊มยิงฮะ ปั๊มยิงกันต่อเนี่ยผมเอสโฟตายครับ บอลเลซิ่งแคลกอัดไปยับซอครับผม และเดดบอลอัดเต็มข้อผมอันเตะสับนำร่องมาแล้วรีบร้อยผมยับซอ เปิดกันง่ายๆอย่างนี้เลยทีเดียว ใส่พุ่งออกไปก่อน เบิร์ดเซอร์คอหรือเปล่าเดดวอร์ดครับอัดไปโดนฟิชเชอร์ดิสเบิลไว้ครับใส่ยืนแทงไว้ก่อนจิมเชนออกไปได้ครับ โดนเดมินิกเพิร์ผมเมดิกทริกเด้งไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่ฮะ บอลเลนิ่งปาดมาดึงทางด้านของแอคกลางอากาศครับผมเทสหนืดไว้ฮะ สงครามคนอื่น16 นาทีฮะ5-4ไม่ตายสักที ดาเมจไม่พอกันเบอร์ลิงเดชเฉือนไปที่นิโกเบบี้ครับ นิโกเบบี้ก็ลาทินไปครับเพื่อเร่งเงิน นะฮะกับทางด้านตัวของมานา HP ต่อครับ เบอร์เซเกอร์คอลงใส่ครับผมจับผมลงไว้บอลเลนิ่งปาดมาใส่ด้านตัวของฝั่งวิชักเตอร์ครับวิชักเตอร์ตายไปเนี่ยครับแล้วปั๊ปปี้สต็อปรัวๆเปิดกรอชราวได้ทันครับทางด้านของนิโก้วิเชอร์ลง2ครับผมยับซอออฮิวเปิดครับปั๊ปปี้รอดไปแล้วมิสไปหนึ่งดอกครับเมื่อกี้ชครามปาดลงไปเอ็กโคสแลมมาเต็มข้อยับซอโดนไป3ตัวโอ้ my god แตกพ่ายหมดแล้วบายแบ็กได้แบ็กไปผมเอ็มจีเกิดขึ้นมาเจอชครามหนึ่งไว้เกาะหายอย่างไวผมเรียบร้อยหมดทีมไวครับ10 kill ทีม Secret ครับผมเงินนำไป 4K ครับ อู้ บอลไลนิ่งเด้งปาดไปครับผมจัดเต็มนิ่งได้ตัวของแฮนสเกตตายฮะ ดึงย้ำต่อที่ตัวของเนโคโพสครับเนโคโพสเปิดโกชราวเดินไม่ออกครับเจอชครามเดินก็อยู่เรดไฟบลัสซันไปครับสับคลี สายโคนยื้อเวลาไว้ครับนิชาปาดไปปาดมาครับผมลงเจอด้านนิชาดรอปลิปแนนไว้ตายดับเบิลคิวครับ ไซโคนขึ้นย้ำต่อที่ FNG FNG ไม่รอดครับผมทริปเปิลคิวของนิชาครับ น่าจะถอยครับผมใส่ค้ำไว้ก่อนนะยิงมาเชนถอยออก ออกไม่ได้หรอกครับเนี่ยชวนทะเลาะไปผมใส่ตายผมล้วงแนวหลังครับผมดิสเบิลนั่นวิชเตอร์ไปก่อนวิชเตอร์นี่เกือบตายฮะ มาทำแมนครับพยายามถอยมาเรื่อยๆผมจับผูกลงไว้ครับ บอลเลนิ่งปาดมาที่นิโกะนิโกะใส่โคนหลบไว้ก่อน เอสโบเข้ามาคอผมเอ็กโคสแลมอีกแล้วผมยับซอคนเดิมแต่ด้านนิชายังต่อได้ออฮิวจากปั๊มปี้ครับผมแฮนสเกตตายผมมาทำแมนโบกยับไปเรเดียนเพาส์เอเมจีเอเมจีรอดไปแล้วรีคอนดิชั่นขึ้นมาใหม่ฮะ สามเซได้ลิฟต์หรือเปล่าฆ่าใครดีโซแคชเชอร์ไปยุบเป็นข้อผมมาทำแมนตายครับสตันเวทไฟบลัสสับเข้าไปที่นิโก้ครับนิโก้มาหักเซนที่ทิ้งแล้วโดนไปครึ่งหลอดนะ วิเชอร์กับลงไว้ผมบอลเล่นนิ่งๆปาดมาแนวหลังครับปาดซ้ายปาดขวา นิชาถอยไปผม สลับขวดมาปั๊มย้ำต่อทางด้านนี้จับเข้ามาดูดเปล่าคูดาผมนิโก้ไปบี้โดนอัดเข้าไปหนักครับผมทางด้านเอสโมตายใส่ก็ตายผมอันติสับเลือดนิชาแตกพ่ายผมเจอไป100 วินาทีครับ ทางด้านโลของทีมอาริอันได้เปรียบสุดเลยป่ะเอ็กโคสแลมมา4ครับยับซอโฟแมนเอ็กโคผมเปิดเซอร์คอดึงมา2ครับผมจัดหนักกันไปแล้วด้านยับซอตายเรดคิงเอาขึ้นมาใหม่ครั้งครับดาเมจจะพอหรือเปล่ามาทำแมนเข้าไปโบกเอฟจีไปแล้วก็ถอยครับทางด้านลิมก็บอกไล่ตามต่อมาทำแมนครับดึงไว้ต่ออีกทียับซอซื้อเกิดมาจะช่วยอะไรได้บ้างชิวการเปิดอัดเข้าไว้มาทำแมนตายผมเจอแอ็กซับแตกครับแอ็กซื้อเกิดมาฮะ เอ็กโคสวยนะแต่ดาเมจปิดไม่มีครับเพราะว่าสตอมไม่อยู่ฮะสตอมตายไปก่อน ถ้าสตอมอยู่แล้วดูด4อีกรอบนี่คือวอปโป้คอมโบเลยฮะ สตันไปได้ไปบอลเลนนิ่งป่าผมจับหูช่วยก่อนครับเสียโพซิชันแล้วครับตอนนี้มาทอมแมนโดนล้วงสวนเข้าไปฮะ มาทอมแมนเจอชุดใหญ่ผมฟิชเชอร์ไปสามอยู่ยับซอผมรอปิงเข้าไปเอ็กโคครับให้มาทอมแมนดึงมาเรื่อยๆผมยังไม่เสียหน้าโตของเรนคาเนชั่นนะผมเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งครับนิโกมีชีตปั๊มอยู่นะ มาทอมแมนครับผมก็ถอยครับรอเลี้ยงได้เรนคาเนชั่นกลับขึ้นมาใหม่อีกรอบฮะ ดิมาเชนครับเบลิงเดน เปิดชิวการมาครับ ใส่นิกจับระเบิดยับต่อดึงถึงไว้แล้วก็เปิดเส้นคอดึงต่อที่ด้านของฝั่งนิชาไม่ตายผมกดฮิวปั๊มรัวๆผมบัตรแท็กอีกฮะทุกอย่างไหมบอลเลยนิ่งฝ่าไปดึงย้ำมาต่อผมนิชามานาหมดกอผมทางด้านนี้ครับเหมือนจะเอ็กโคสแลมไปแล้วด้วยผมด้านหลังนี่ก็ไม่มีอย่างถึงครับผมจะไม่เสียตัวของฝั่งเอ ชีตเลยฮะแบทเทิลนังเกอร์ไปแล้วก็ไซโคนขึ้นตัดไว้ครับ มานาพอหรือเปล่าปั๊มเมจิกวานไม่ไหวผมซื้อเกิดได้ครับนิชาฮะ ฟานันเทมพลาไล่จิ้มใส่ยังต่อใส่ กดใส่โคนไว้แล้วก็ทิปเชนถอยออกฮะ เข้าไปซัดยัดก่อนครับคนตีวอลอยู่ฟิเชอร์แล้วไว้จับผมช่วยผมเลเดียนเผา สับมาคลินิคอลดอกครับที่จะหนีไปฮะแล้วจิ้มยัดต่อที่มาทำแมนครับตัวแตกไปฮะ BKB ขึงไว้ผมแล้วมาทำแมนครับยืนไหวหรือเปล่าครับบอลไลนิ่งกลิ้งเข้ามาผมจะดึงไม่ได้บอลอันเตะสับไปมาทำแมนเจอ130 วินาทีฮะ ใส่ทิปเปอร์เชนออกไปก่อนอีกที แล้วตอนนี้จิ้มย้ำต่อผมซื้อเกิดมาบอลไลนิ่งมาผมดึงไปครับจับรวบมาต่อเอ็กโคสแล้วก็บททางด้านเอสโฟแตกไปฮะและเสียนั่นเอจินครับผมเทมปลา ตายอีกรอบนี่งานยาวผมเทมปลาเจอฟิเชอร์ไปโดนบอลยาวเทมปลาไม่ได้เดินแล้วได้แบ็คไปครับเทมปลา ไล่ตามต่อที่ด้านนิโกเบบี้ครับ Secret รอ timing นี้หรือเปล่าเอ่ยนิโกเบบี้คนเดียวจะอยู่ยังไงไหวครับกินทิกวอลเทคดึงไว้แล้วก็สับย้ำต่อสตันอัดเข้าไปนิโกตายครับ เอาละฮะตอนนี้ Secret รอโอกาสนี้อยู่ครับไล่ตีเรื่องตรงกลางต่อฮะ50 วินาทีครับบวกกันตั้งนานเทมพลายังไม่เกิดครับผมกลิมเมอร์ไปเซนที่วางย้ำต่อตายไปหนึ่งครับตัดไปหนึ่งคนฟิชเชอร์2ครับย้ำต่อแล้วก็BKB วิ่งครับที่กดเบบี้ส่วนนั้นแฮสเกตตายแฮสเกตซื้อเกิดครับ S4 เกิดแล้ว เบอร์เซอร์เกอร์คอดึงมาแล้วแวนเข้าทางด้านบ่อน้ำได้หรือเปล่าดึงมาผมวอลเทคคู่ครับนิชาครับอากานิมเปิดไปโกชาวนิชากลิ้งถอยไปก่อนครับกลัวโดนสับแตก มาทำแมนก็มีตายเกิดกดออฮิลครับทางด้านของปั๊ปเป้ ถอยมาตีบาแรกครับผมด้านทีม Secret ครับ เล่นกันอย่างระมัดระวัง นิโกเบบี้นี่มีชีตนะครับแต่ไม่ได้ใช้ครับ โดนตีย้ำซ้ำๆ มิดวอลเข้ามาครับแอนสเกต ดึงไว้ต่อเอสโฟจะเข้ามาคอผมโดนนิชามือไวกว่าครับ เรียบร้อยไปชิวการเปิดไว้ก็ใส่ เทมพราผมโดนเดือด ใส่โคนขึ้นตัดไว้เอาบาแรกครับผมเรียบร้อยเมกาครีปเป็นของด้านทีม Secret ครับ จิ้มเข้าไปต่อที่มาทำแมนมาทำแมน ไม่มี buyback นะ มาทำแมนครับเดินดืดไว้ผมเดวิดเคิร์กลงไปล้วงแนวหลังไปใส่นั่นเทมพราผมพาเลซี่แคลกลงยับต่อที่นิชาสับไปที่นิโกนิโกมีครับจะสับไม่ได้ผมง้างไม่ถึงฮะง้างไม่ถึงมาทำแมนถอยโดนที่ซาครับผมเปิด BKB สู้เลยครับมิโนทอฮอนครับ ทางด้านนี้เดดวอร์ดอัดเข้าเต็มเต็มไปว่าไซโบดิซิเบิลไว้ใครจะอยู่ใครจะไปเดือดจัดครับผม นี่ครับชะตาชีวิตเอ็กโคสแลมอีกแล้วครับยามซอโอ้ my god กินชีสมาผมลิฟแล้วปาดยับต่อนั่นใส่ยับซอตายผมใส่ผมค้ำยันให้เพื่อนกลับใส่เขาพุ่งไปก่อนเป็นพุ่งไกลแล้วก็ว้าวกลับไปได้ผมจิ้มสตันไม่โดนนะ ภัยธรรมชาติมาเยือนครับตรงกลางยับซอซื้อเกิดได้ครับ ฝั่งทีม Secret ไม่พยายามเคลือบผมแล้วก็ด้านนี้เอฟจีโดนตัดไปฮะจากใส่ ใส่โคนตัดนั่นเนโคไว้ผมมาทำแมนไม่มี buyback นะ โดนไล่โถมจะต่อเบรกคลาสสิก ย้ำต่อเนี่ยผมเกิดขึ้นไปครับเรนคาเนชั่น บิงถอยแล้วมาเปิดมิโดรอฮอนนะผมจับดึงต่อเปิดสเกอร์คออ้าวภัยธรรมชาติเจาะย้ำๆผมอันติสับแตกไป160วินาทีครับ แล้วภัยธรรมชาติเยือนย้ำอีกรอบผมต้องถอยมากันครับอาริอัน และ S4 เพิ่งเบรดเมลไปใส่หนักเต็มก็ S4 ตายครับ S4 มีบาย เดี๋ยวสวิตวอลก่อนครับดึงด้านลิม ลิมเจอโปกไปครับผมแล้วก็เอ็กโคใส่หน้าผมเข้ามาด้านหน้ามาอีกครับผมซื้อเกิดครับลิมสู้ครับ ทางด้านนี้ฟิชเชอร์ลงสองครับยาซอปีศาจร้ายจัด ถอยครับปั๊ปปี้ปั๊ปปี้มีบายครับผม หนึ่งหนึ่งก็ไปปั๊ปปี้ของเยอะจัดครับโซลาเคียนแล้วก็โลตัสนะ ยิงไม่เข้าเลยครับผมยิงเช็ดไม่เข้าครับคนขี่ควายแล้วก็ดูดมาสองครับนิชาตัดแนวหลังไปครับผมทางด้านของ FNG ตายฮะ เข้ามาจิ้มนิชาไม่ทันครับลิม ด้านนี้ภัยธรรมชาติมาเยือนอีกครั้งครับดึงคลิปไปก่อนครับ S4 ฝั่งยับซอและโดโต้ครับแต่ว่ามีเครื่องบ้านครับทีม A นิดขึงไว้ครับมาทอแมนอีกนานก็กว่าจะเกิดอีก1 นาทีฮะ buyback เสียไปเรื่อยๆครับบอลไลนิ่งปาดมาที่นิโก้ครับนิชาคนเดียวคนเดียวใส่เดียวหรือเปล่ามียับซอช่วย ใส่คนก็ตัดไว้จิ้ม stun ulti ดึงขึงทันหรือเปล่า cooldown ครับผม ยับซอโทเทมไปแล้วยับซอตายมี buyback อยู่นะ บอลไลนิ่งมาดึงสองครับนิชาสกราปาดยำลงต่อเปิด BKB สู้ครับนิโก้ ทางด้านของปั๊ปปี้โดนจิ้มมาจิ้มปั๊ปปี้กว่าจะตายผมเป็นปีครับออฮิวสู้ฮะ ลิมบอกว่าเมื่อไหร่ปั๊ปปี้ตายไม่ได้บอลลิงปาดซ้ายปาดขวาปาดหน้าปาดหลังผมแทสเก็ตเรียบร้อยไปฮะ ด้านหลังนี่ผมลิมตายผมเจอใส่ค่าจัดการหมดแล้ว GG ครับอาริยัน แตกพ่ายไปจนได้ครับเจอเกมละเอียดของด้านทีม Secret นะฮะ โอ้โห ต้องบอกได้เลยว่า ยาซอกับมีชานี่แหละครับผม The Key Man ที่แท้ทรูนะฮะ Electric Vortex Echo Slam Israel 35-19 ฮะ51 นาทีผมจบเกมไปฮะ ปีศาจร้ายจริงๆชนะไปในทางด้านของเกมแรกครับ ฝั่งทีมSecret ครับผม โหดจัดๆเลยฮะ โหดจนเกินจะรับไหว